หลังจากพระเอกหนุ่มนายณภัทรออกแถลงข่าวว่าได้เลิกรากับนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกเหลือเพียงสถานะเพื่อนและยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่ได้จบความสัมพันธ์แต่เราถอยออกมาเป็นเพื่อนกันหลังมีกระแสข่าวถูกเผยแพร่ออกไปค่ะชาวเน็ตก็ได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นในอินสตาแกรมส่วนตัวของแม่หมูพิมพ์ผกาแม่ของพระเอกหนุ่มจำนวนมากโดยมีชาวเน็ตรายหนึ่งได้คอมเมนต์เชิงแซะซึ่งทางด้านแม่หมูเองค่ะก็ได้ตอบกลับว่าอย่ารู้ดีรอแม่พูดบ้างขณะที่ล่าสุดพิธีกรชื่อดังหนุ่มกรรชัยได้รายงานข่าวนี้ในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์พร้อมแสดงความคิดเห็นว่าด้วยความหวังดีขอให้แม่หมูไม่ต้องออกมาพูดอะไรแล้วอยู่เงียบๆอยู่เฉยๆดีกว่าแค่นี้เด็กสองคนก็เสียใจมากพอแล้วไม่ต้องมาพูดหรอกแต่ด้วยความเป็นแม่แม่หมูก็เรียนรู้ความเป็นแม่ได้ดีเพราะแม่หมูเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวโดยการแถลงข่าวของนายเมื่อวานตอบคำถามดีมากไม่ได้อวยกันเองในฐานะคนรู้จักแต่ฟังจากคำสัมภาษณ์แล้วนายพูดได้ใจความมากที่สำคัญนายเองก็น้อมรับทุกอย่างไว้กับตัวเองโดยเฉพาะเรื่องของแม่ที่หลายคนพุ่งเป้านายก็รับไว้เองทั้งหมดบางครั้งเรื่องนี้ก็มีผลกระทบบ้างทั้งนายและใบเฟิร์นรวมถึงแม่หมูก็ต้องรับผลกระทบถ้าจะออกมาพูดอีกก็ไม่จบและเรื่องนี้ก็ต้องขอสำหรับคนที่จะเป็นวงในรู้อย่างนั้นรู้อย่างนี้แต่ไม่รู้เรื่องตัวเองคนรู้เขาไม่พูดหรอกเป็นเรื่องของคนสองคนไปกล่าวหาว่าใบเฟิร์นมีคนอื่นซึ่งไม่ใช่นอกจากนี้ค่ะหนุ่มกรรชัยกล่าวทิ้งท้ายว่าเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับเด็กที่อยู่กับแม่เลี้ยงเดี่ยวแม่ก็ต้องรักมากเป็นธรรมดาเพราะเขาปากกัดตีนถีบมาตั้งแต่เด็กแต่ก็ต้องอย่าลืมว่าลูกโตแล้วชีวิตลูกไม่ใช่ชีวิตเราแต่เป็นชีวิตเขาวันหนึ่งเขาต้องโตวันหนึ่งเขาก็ต้องตายแม่ก็ต้องตายแต่ลูกยังต้องอยู่และมีคู่เพราะเป็นบริบทของสัตว์ที่ต้องมีคู่ต้องปล่อยให้เป็นธรรมชาติกัดฟันเลี้ยงดูลูกเป็นคนดีของสังคมก็ต้องกัดฟันฝืนใจตัวเองที่เห็นลูกมีความสุขได้เหมือนกันค่ะ